9สิ่งนี้ถ้ามีอยู่ในบ้านชีวิตมีแต่ความร่ำรวยไม่มีวันอับจนชีวิตเจริญรุ่งเรืองสวัสดีครับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้เรามีคลิปที่จะมาแนะนำประเภทเครื่องรางของขลัง ที่ควรมีไว้ในบ้านช่วยเสริมดวงให้ร่ำรวย มีความโชคดีไม่มีวันตกอับ ไม่มีวันอับจนเงินทองท่านผู้ฟังครับเรื่องโชคชะตาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มาตั้งแต่โบราณแล้ว คือบางคนมักจะพูดว่าถ้าคนไม่ทำงานมันจะรวยได้ไงอันนี้ถูกต้องแต่มันจะมีบางกลุ่มที่ทำงานมานานมากๆทำงานได้ดีทำงานเยอะทำงานเก่งและไม่ค่อยมีปากเสียงกับใครแต่กลับไปไล่ช้ากว่าคนอื่นมันเป็นเพราะว่าโชคชะตาคุณเหมือนมันมีบางอย่างติดขัดอยู่แม้บางครั้งดวงชะตาขึ้น แต่ไม่ดี พอมีอะไรติดขัด หรือไม่มีของนำโชควันนี้เราจะมาแนะนำ9สิ่งของที่นำโชคต่อไปนี้มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยอันดับที่1คือรูปปั้นช้างช้างเป็นสัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดและก็มีความแข็งแกร่ง เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ควรมีไว้ติดในบ้านเพื่อช่วยป้องกัน และก็คุ้มครองให้คนในครอบครัว พ้นจากภัยอันตรายทั้งปวง พ้นจากสิ่งร้ายๆพ้นจากอุปสรรคปัญหา การมีรูปปั้นช้างจะช่วยเสริมดวงชะตาในด้านของความมั่นคง และความเป็นปึกแผ่นและมีพละกำลังอย่างที่เรารู้กันว่า เหรียญกระสาบเหรียญไซส์สมัยก่อนจะมีรูปช้างอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และความเป็นปึกแผ่นและก็มีอำนาจนั่นเอง อย่างที่สองนั้นก็คือดอกไม้สด เพราะดอกไม้ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขให้คนในบ้านตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าดอกไม้สดจะนำมาซึ่งโชคลาภ แล้วก็เรื่องราวดีๆแต่การเลือกซื้อดอกไม้สดจะมีข้อห้ามอย่างหนึ่งอย่าเลือกดอกไม้สดที่มีหนามคอยทิ่มแทงเพราะว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีทำให้เราพบเจออุปสรรคได้ง่ายดึงดูดพลังงานลบๆสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าซื้อดอกไม้ที่มันกำลังจะเน่า หรือเป็นสีไม่ดีแล้ว หรือว่ามีสัตว์ ที่มันกัดกินอยู่ เพราะว่ามันจะนำความเดือดร้อน หมายความว่าจะดึงดูดเรื่องลบๆ ทำให้ธุรกิจการค้าขายของเรามีหนอนบ่อนไส้นั่นเองลำดับที่3คือผลไม้ ท่านเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าถ้าหากเราได้ทานแอปเปิลสดวันละ1ลูกจะส่งผลดีต่อสุขภาพเหมือนกันครับถ้าคุณนำผลไม้สด เช่นพวกมะนาวหรือส้มเอาไว้บนโต๊ะก็จะช่วยดึงดูดในเรื่องของเงินทองและก็โชคลาภเข้ามานั่นเอง แต่ขอเป็นมะนาวที่มีสีค่อนข้างที่จะสวยนิดหนึ่งนะ มีสีสันสดใสหน่อยไม่ใช่ขุ่นมัว อันนี้ก็จะช่วยดึงดูดพลังงานบวกๆดึงดูดพลังงานที่ดีเข้ามาได้ครับ หรือจะเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้ จะเป็นกล้วยส้มหรืออะไรก็ได้ก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกัน และมาต่อกันที่อันดับที่4ก็คือการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ ในหลักของฮวงจุ้ยเขามีการแนะนำว่าการจัดเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านให้พยายามจัดให้เป็นลักษณะวงกลม ลักษณะวงกลมก็หมายความว่า พอทรัพย์เข้ามาแล้วมันก็จะอยู่ในวงนั้นมันจะไม่ออกไปไหน อันนี้เป็นความเชื่อของทางด้านฮวงจุ้ยนะว่าการจัดเฟอร์นิเจอร์ให้เป็นลักษณะวงกลมจะช่วยดึงดูดโชคลาภดูดทรัพย์ทำให้พบเจอสิ่งดีๆได้อย่างง่ายดายนั่นเอง ตรงจุดนี้ก็นำไปปรับใช้กันนะครับและที่สำคัญบ้านพยายามอย่าให้รกหรืออย่าให้สกปรกเพราะว่าสิ่งสกปรกก็หมายถึงการมีอะไรมากัดกินเงินกัดกินคนในบ้านนั่นเอง แล้วมาต่อกันที่อันดับที่5ก็คือ รูปเกือกม้า ตามความเชื่อของหลายๆคนแนะนำว่าให้มีการตกแต่งบ้านด้วยรูปเกือกม้าซึ่งบางคนแนะนำว่าควรให้ปลายเกือกม้าชี้ขึ้น เพื่อที่จะมีโชคดีไม่หมดนะครับแต่บางบ้านเชื่อว่าควรให้เกือกม้าชี้ลงเพื่อที่จะให้โชคชะตาจะได้อยู่กับคนในบ้านนานๆอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนได้หมดเอาที่เราสบายใจแต่ควรจะมีรูปเกือกม้าเก็บไว้เพราะว่าจะช่วยดึงดูดโชคชะตาและก็โชคลาภเข้ามานั่นเอง แล้วมาต่อกันที่อันดับที่6ก็คือทางเข้าบ้านทางเข้าบ้านควรจะสะอาด แล้วก็ควรจะโล่งถ้าเราไม่อยากจ่ายเงินไปกับเรื่องฮวงจุ้ยหรืออะไรต่างๆนานาเรื่องโชคลาภก็แนะนำว่าให้ทำความสะอาดหน้าบ้านพยายามทำให้โล่งเพราะว่าหน้าบ้านเราก็เป็นเหมือนหน้าตาของบ้านเรานั่นแหละ เหมือนหน้าตาคนเรานี่แหละพูดตรงๆก็คือเราถ้าเลือกได้สมมุติมีคนสองคนสองฐานะทางการเงินเหมือนกันนิสัยเหมือนกันอะไรหลายๆอย่างเหมือนกัน ต่างกันแค่หน้าตาคนหนึ่งหน้าตาสะอาดอีกคนหนึ่งหน้าตาสกปรก เราก็อยากทำธุรกิจกับคนที่หน้าตาสะอาดสะอาดหน้าบ้านก็เหมือนกันถ้าหน้าบ้านโล่งๆก็เหมือนกับดึงดูดให้คนเข้ามาเจรจาต่อรองธุรกิจเขาคิดอะไรหลายๆอย่างที่จะ support หรือทำธุรกิจร่วมกับเรานั่นเองแล้วมาต่อกันที่อันดับที่7ก็คือกระจกนั่นเอง ตามหลักฮวงจุ้ยกระจกจะถูกนำมาใช้เพื่อดึงดูดพลังงานเชิงบวกเข้ามาในบ้านเมื่อคุณวางกระจกในตำแหน่งสะท้อนในมุมที่ถูกต้องก็คือจะทำให้บ้านของเราเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีพลังงานเชิงบวกทำให้เราทำธุรกิจการค้าการขายทำมาหากินได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองกระจกเป็นอะไรที่คนจีนหรือว่าสินแสฮวงจุ้ยค่อนข้างที่จะเชื่อถือกันมากพอสมควรหลังนั้นกระจกจึงเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำว่าควรมีไว้ติดบ้านไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนั่นเองแล้วมาต่อกันที่อันดับที่8ก็คือสีประตูบ้านถ้าประตูบ้านของคุณหันหน้าไปทางทิศใต้ ตามหลักฮวงจุ้ยก็แนะนำให้ทาประตูบ้านสีแดงหรือสีส้ม แต่ถ้าประตูหันไปทางทิศเหนือก็แนะนำให้ทาสีน้ำเงินหรือสีดำ ส่วนประตูหันหน้าไปทางทิศตะเวนตกก็ควรทาประตูสีเทาหรือสีขาว และถ้าประตูหันไปทางทิศตะวันออก ควรทาประตูสีน้ำตาลหรือสีเขียวเหนียวซับแล้วมาต่อกันที่อันดับที่9คือผ้าลินินเนื้อนุ่มนั่นเองอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับโชคชะตาสักเท่าไหร่ แต่มีคนเล่าให้ฟัง คนเคยลองใช้ดูเขารู้สึกว่าการที่มีผ้าวัตถุดิบ เป็นผ้าลินินเนื้อนุ่ม จะทำให้ชีวิตสงบแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองข้อที่9ก็คือเคล็ดลับการจัดบ้าน หรือว่าควรมีเครื่องรางของขลังภายในบ้านเพื่อที่จะเสริมดวงชะตา เรื่องความโชคดีแล้วก็ไม่ดวงตกนั่นเองใครมีครบหรือไม่ครบไม่เป็นไร บางคนมีแค่2อย่างก็ถือว่าใช้ได้แล้วบางคนไม่มีก็สามารถทำความดีทดแทนได้เพราะดวงชะตาของคนเราจะเกี่ยวกับความดีเหมือนกันทำบุญสวดมนต์การให้ทานอะไรพวกนี้ก็คือความดีความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอขอบพระคุณเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ ปลอดภัยร่ำรวย ถือหวยรวยลอตเตอรี่ กันทุกคนทุกคนด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ